ถ้าคุณคิดว่าความร่ำรวยเป็นเรื่องไกลตัว ลองฟังเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์ แต่วันนี้เขาสามารถสร้างชีวิตที่หลายๆ คนฝันถึงได้ วันนี้ผมขอพาคุณไปดู สิบ วิธีที่เขาใช้เพื่อเปลี่ยนชีวิตจากความยากจน สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาล เรื่องราวของยักษ์ เด็กหนุ่มจากบ้านนอก สู่การเดินทางสู่ความร่ำรวย ยักษ์เกิดในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบและเรียบง่าย ครอบครัวของเขามีฐานะยากจน พ่อแม่ของเขาทำงานในไร่และทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงครอบครัว แต่ไม่มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่ ยักษ์จึงเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีอะไรเกินไปกว่าความจำเป็นพื้นฐาน เขามักจะเห็นพ่อแม่ทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว แต่ก็ยังไม่สามารถมีความสุขหรือความมั่งคั่งได้ ชีวิตของยักษ์ตั้งแต่ยังเด็ก เป็นเรื่องของการรอคอยสิ่งที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่เขาเรียนรู้ตั้งแต่เยาว์วัย คือการไม่ยอมแพ้กับสถานการณ์ที่เขามี เขารู้ว่าเขาไม่ต้องการให้ชีวิตของเขาเป็นเช่นนั้น เขาต้องการให้ชีวิตตัวเองมีความมั่งคั่ง และมีโอกาสที่ดีขึ้น ยักษ์เริ่มคิดถึงการสร้างอนาคตที่ดีขึ้นด้วยตัวเอง แต่เขารู้ดีว่าไม่สามารถทำได้ในทันที เขาต้องมีการวางแผนและทำตามขั้นตอนอย่างรอบคอบ เมื่อถึงวัยที่สามารถออกจากบ้านได้ ยักษ์ตัดสินใจออกจากหมู่บ้านและย้ายมาในเมืองใหญ่ เขาหวังว่าในเมืองจะมีโอกาสใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ ยักษ์เริ่มต้นจากการหางานทำ แม้จะไม่มีการศึกษาระดับสูง แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องเริ่มจากการทำงานหนัก เพื่อหาทางสร้างรายได้ ตอนที่เขาเริ่มทำงานในบริษัทเล็กๆ ยักษ์พบว่าการทำงานประจำจะไม่สามารถช่วยให้เขามีความร่ำรวยได้ เขาจึงตัดสินใจใช้เวลาหลังเลิกงาน ศึกษาเรื่องการเงินและการลงทุนอย่างจริงจัง เขาเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน เขาต้องการมีบ้านหลังใหญ่ การลงทุนที่มั่นคง และอิสรภาพทางการเงินภายใน สิบ ปี ยักษ์ตระหนักว่าเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายนี้ เขาต้องทำการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านความคิด และการกระทำของตัวเอง ยักษ์เริ่มต้นจากการจัดการงบประมาณของตัวเองอย่างรอบคอบ เขาตัดสินใจลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทั้งหมด เช่น การซื้อของที่ไม่สำคัญ หรือการใช้เงินในกิจกรรมที่ไม่ได้ช่วยให้เขาพัฒนา เขาตั้งใจว่าจะเก็บเงินไว้สำหรับการลงทุนและการออมเท่านั้น ยักษ์ตั้งเป้าไว้ว่าทุกเดือนต้องออมเงินไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่เขาหามาได้ ในช่วงแรกๆ เขาพยายามใช้ชีวิตอย่างประหยัดที่สุด เพื่อลดภาระทางการเงินและเพิ่มการออมในทุกๆเดือน เมื่อยักษ์มีเงินออม ยักษ์เริ่มเรียนรู้การลงทุน เขาเริ่มศึกษาหลักการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ อย่างละเอียด ตั้งแต่หุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ ไปจนถึงการลงทุนในธุรกิจต่างๆ ยักษ์เริ่มตัดสินใจลงทุนในหุ้น แม้จะเสี่ยง แต่เขาก็ทำการศึกษาข้อมูลอย่างถี่ถ้วน และเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญในด้านการลงทุน เขามั่นใจว่าเงินที่เขาลงทุนจะเติบโต และให้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคต อีกสิ่งหนึ่งที่ยักษ์ให้ความสำคัญ คือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อให้ตัวเองมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น เขาใช้เวลาว่างจากการทำงาน ศึกษาความรู้เกี่ยวกับการเงินและการบริหารธุรกิจ เขาเริ่มเข้าอบรมและฝึกฝนการทำธุรกิจออนไลน์ เรียนรู้เรื่องการตลาดดิจิทัล และการสร้างแบรนด์ เขาเชื่อว่าในโลกยุคใหม่ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง และเปิดโอกาสให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคต ยักษ์ก็รู้ดีว่าไม่เพียงแค่การลงทุนในสินทรัพย์เท่านั้นที่สำคัญ การใช้หนี้อย่างชาญฉลาด ก็เป็นสิ่งที่เขาคิดถึง แม้ว่าในช่วงแรกๆ เขาจะต้องกู้เงินมาลงทุน แต่เขาก็เลือกที่จะใช้หนี้ในทางที่สามารถสร้างผลกำไรได้ เขามองหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงในระยะยาว เช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ที่เขารู้ว่าจะเพิ่มมูลค่าในอนาคต เขาเรียนรู้วิธีการใช้สินเชื่อในการลงทุน โดยไม่ให้ตัวเองล้มเหลวทางการเงิน ในขณะเดียวกัน ยักษ์ก็เริ่มคิดที่จะสร้างธุรกิจของตัวเอง เขาเชื่อว่าการมีธุรกิจของตัวเอง จะช่วยให้เขามีรายได้หลายทาง และสามารถควบคุมความมั่งคั่งของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ยักษ์เริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์เล็กๆ จากการขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ เขาลงทุนในการสร้างเว็บไซต์และสร้างแบรนด์ของตัวเอง เขารู้ว่าการทำธุรกิจต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่เขาก็ไม่ท้อถอย ยักษ์ยังรู้ดีว่าการเชื่อมโยงกับผู้คนที่มีความรู้ทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญ เขาเริ่มสร้างเครือข่ายกับผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเงินและธุรกิจ เพื่อเรียนรู้จากพวกเขา และใช้ความรู้เหล่านั้นในการตัดสินใจทางการเงิน เขามักจะเข้าร่วมกิจกรรมสัมมนาและการอบรมต่างๆ เพื่อเพิ่มความรู้และประสบการณ์ ในระหว่างที่เขาเติบโตและสร้างธุรกิจ ยักษ์ก็ไม่ลืมที่จะรักษาสุขภาพให้ดี เขาตระหนักดีว่าการมีสุขภาพที่แข็งแรง จะช่วยให้เขามีพลังในการทำงาน เขาเริ่มออกกำลังกายทุกวัน และดูแลตัวเองให้ดี เพื่อไม่ให้ความเหนื่อยล้าหรือปัญหาสุขภาพมาขัดขวางเป้าหมายของเขา ยักษ์ยังมีวินัยในการออมและลงทุนทุกเดือน เขาตั้งเป้าหมายในการออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ เขารู้ว่าการสร้างความมั่งคั่งไม่ได้มาในชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลจากการทำสิ่งเหล่านี้ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี เมื่อเวลาผ่านไป ยักษ์ไม่กลัวที่จะคิดและทำตามโอกาสที่เข้ามา เขาเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆ ในการลงทุนและธุรกิจ แม้จะมีความเสี่ยงบ้าง แต่เขาก็ใช้การวิจารณญาณในการตัดสินใจอย่างดี เขารู้ว่าความเสี่ยงคือส่วนหนึ่งของการเติบโต และการสร้างความร่ำรวย ในที่สุด ยักษ์ก็สามารถเดินทางสู่ความร่ำรวยได้ เขามีธุรกิจที่มั่นคง มีการลงทุนที่เติบโต และมีความสุขกับชีวิตที่เขาสร้างขึ้นจากความพยายามและความมุ่งมั่นของตัวเอง จากเด็กหนุ่มที่เติบโตมาในหมู่บ้านเล็กๆ เขากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ และสร้างอนาคตที่เขาฝันไว้ เขามีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรู และมีการลงทุนที่สร้างรายได้ให้เขาอย่างต่อเนื่อง ยักษ์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความร่ำรวยไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคชะตา หรือการได้รับสิ่งที่พิเศษจากคนอื่น แต่เกิดจากการตั้งใจทำงานหนัก การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การวางแผนอย่างชาญฉลาด และการใช้โอกาสที่เข้ามาให้เป็นประโยชน์ที่สุด เรามาสรุปเรื่องราวของยักษ์แบบสั้นๆกันนะครับ ยักษ์เป็นเด็กหนุ่มจากหมู่บ้านเล็กๆ ที่เติบโตมาในครอบครัวยากจน เขาไม่อยากให้ชีวิตติดอยู่กับความลำบาก จึงตัดสินใจย้ายเข้าเมืองเพื่อหาทางสร้างอนาคตที่ดีกว่า เขาเริ่มต้นจากงานธรรมดาธรรมดา แต่ใช้เวลาว่างศึกษาการเงินและการลงทุน เขาวางแผนเก็บออม ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และนำเงินไปลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจออนไลน์ ยักษ์ยังพัฒนาทักษะใหม่ๆ สร้างเครือข่ายกับคนเก่งๆ และดูแลสุขภาพให้ดี เพราะเขาเชื่อว่าความสำเร็จต้องมาพร้อมร่างกายที่แข็งแรง ในที่สุด เขาก็สร้างธุรกิจที่มั่นคง มีรายได้หลายทาง และบรรลุเป้าหมายทางการเงิน กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ยักษ์ใช้สิบเทคนิคสำคัญ เพื่อเปลี่ยนชีวิตจากความยากจนไปสู่ความร่ำรวย หนึ่ง ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน เขากำหนดเป้าหมายว่าอยากมีอิสรภาพทางการเงินภายใน สิบ ปี และวางแผนการเดินทางไปสู่จุดนั้นอย่างชัดเจนที่สุด สอง ใช้จ่ายอย่างฉลาดและประหยัด ยักษ์ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น อดทนใช้ชีวิตเรียบง่ายช่วงแรก เพื่อเก็บเงินไปลงทุนทั้งหมด สาม ออมเงินอย่างมีวินัย ยักษ์แบ่งรายได้ส่วนหนึ่งออมไว้เสมอ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือน เพื่อให้มีทุนสำหรับอนาคต สี่ เรียนรู้เรื่องการลงทุน ศึกษาหุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจอื่น ๆ เพื่อให้เงินทำงานแทนเขา ห้า ใช้หนี้อย่างฉลาด หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น และใช้สินเชื่อเพื่อการลงทุนที่สร้างผลตอบแทน หก สร้างรายได้หลายทาง ยักษ์ไม่ได้พึ่งแค่รายได้จากงานประจำ แต่เริ่มทำธุรกิจออนไลน์ และลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสด เจ็ด พัฒนาทักษะใหม่ๆ เขาเข้าอบรม เรียนรู้เรื่องการตลาดดิจิทัล ธุรกิจ และการบริหารเงิน เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ แปด เชื่อมโยงกับคนที่มีความรู้ เข้าร่วมสัมมนา และสร้างเครือข่ายกับคนที่ประสบความสำเร็จ เพื่อนำความรู้มาใช้พัฒนาตัวเอง เก้า ดูแลสุขภาพและจิตใจ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพราะร่างกายที่ดีทำให้เขามีพลังทำงาน และตัดสินใจได้ดีขึ้น สิบ กล้าลงมือทำและเปิดรับโอกาส ไม่กลัวความเสี่ยง แต่ใช้การวางแผนที่รอบคอบ เพื่อเลือกโอกาสที่ดีที่สุด ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของยักษ์ จากเด็กหนุ่มที่เกิดมาในครอบครัวยากจน ต้องดิ้นรนและเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง จนสามารถสร้างชีวิตที่มั่นคง และก้าวไปสู่ความร่ำรวยได้สำเร็จ เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลลัพธ์ของความพยายาม ความมุ่งมั่น และการเลือกเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง ผมหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นมาสร้างอนาคตของตัวเอง เพราะไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้ นอกจากตัวเราเอง ความสำเร็จอาจไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันเป็นผลลัพธ์ของสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆ ทุกวัน ขอให้คุณกล้าฝัน กล้าทำ และไม่หยุดเดินไปข้างหน้า จนกว่าจะถึงเป้าหมายของตัวเอง ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อสนับสนุนช่องของเรา และเป็นกำลังใจให้เราสร้างเนื้อหาดีๆต่อไป การแชร์ของคุณ อาจช่วยเปลี่ยนชีวิตใครบางคนให้ดีขึ้นได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เลือกเดินนะครับ ในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ